สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปวิเคราะห์ ฟุตบอลกันนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปผลบอลเมื่อคืนก่อนนะครับ สำหรับ vip ที่ผมให้ไว้ก็คือ คู่ของสปอร์เยาวชนพบกับฟิออเยาวชนนะครับ ผลก็ครึ่งแรกยิงตั้งแต่นาทีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จบที่สกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับนะก็ซึ่งสายสกอร์สูงแรกอย่างเรานะครับ ถ้าฟุตบอลนะครับนะตามแนวทางกลุ่มแล้วนะครับนะถ้าฟุตบอลยิงก่อนราคานะครับ เราจะไม่ให้ย้ำนะครับนะก็คือ หาตัวใหม่เล่นเลยนะครับ ก็คือคู่นั้นก็คือยกไปเลยนะครับนะนะครับ นี่ก็คือตามแนวทางกลุ่มนะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยาก เข้ากลุ่ม vip นะครับนะรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนะครับ จากทีมงานเสือนะครับ รวมถึงของกับผมด้วย แล้วก็มีตัว vip นะครับของแอดมินที่เป็นตัว Super vip นะครับนะถ้าสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่นะครับ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับนะย้ำอีกครั้งนะครับแอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง LONG-PEN-YING ของผมนะครับนะท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม vip ฟรีทันทีนะครับนะครับอ่าสำหรับอ่าเมื่อคืนผมก็ยังมีตัวแถมให้ไว้นะครับนะสี่ตัวนะครับก็ก็ถือว่าทำกำไรได้อยู่นะครับนะชนะไปสามแพ้หนึ่งนะครับนะรู้สึกว่าจะเป็นบอลหญิงนะครับนะที่จบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่ตามด้วยนะครับนะแต่อีกสามตัวถือว่าทำกำไรได้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับสโลวีเนียพีวาลิก้านะครับนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลนะครับนะวันนี้จะพาไปวิเคราะห์คู่ระหว่าง เอ็น เค Mura ศูนย์ห้า ทีมอันดับสามของตารางนะครับพบกับ ทาบอลเซอร์ซาน่านะครับทีมอันดับเจ็ดของตารางนะครับนะ ไปดูตารางคะแนนกันก่อนครับนะสำหรับ เอ็น เค Mura อันดับสามของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมด สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสีย สิบสาม นะครับเก็บได้ทั้งหมด สามสิบสาม คะแนนนะครับส่วนทาบอเซอร์ซาน่าทีมอันดับเจ็ดของตารางแข่งไปทั้งหมด สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบหก เก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนไปดูฟอร์มโดยรวมล่าสุดครับนะ เอ็น เค มูล่านะครับแข่งหกนัดล่าสุดชนะสาม เสมอสอง แพ้หนึ่งยิงได้เก้าเสียหกเก็บได้สิบเอ็ดคะแนนนะครับนะยิงเฉลี่ยนะครับนะเก้าลูกก็เฉลี่ยคิดเป็น หนึ่งจุดห้า ต่อเกมเสียก็หกลูกก็เสียเฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเกมนะไปมาดูทีมเยือนทาเบอร์เซอร์ซาน่านะครับนะหกนัดล่าสุดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สี่ยิงได้เจ็ดเสียสิบ นะเก็บได้หกคะแนนนะครับนะยิงเฉลี่ยเจ็ดนัดก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งหก ต่อเกมเสียเฉลี่ยก็คือ หนึ่งจุดหกหก ต่อเกมนะครับสิบลูกนะนะก็สังเกตได้ว่าฟอร์มโดยรวมก็เป็น เอ็น เค มูล่าที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสามแล้วก็เก็บแต้มได้มากกว่าแถมมีการยิง ถึง หนึ่งจุดห้า ต่อเกมนะครับก็ถือว่ามีอัตราการทำประตูที่พอใช้ได้นะรวมถึงเกมรับของ เทอร์บอเซอร์ซาน่าเนี่ยก็มีช่องโหว่พอให้กับ เอ็น เค มูล่าได้ได้เจาะบ้างนะครับนะไปดูผลงานที่พบกันล่าสุดนะครับนะเตะเมื่อวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบที่บ้านของทาบอเซอร์ซาน่านะครับก็จบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ด้วยเรทราคาหนึ่งลูกนะครับแต่วันนี้นะครับนะ ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูก นะครับปัจจุบันราคาไหลไปที่ราคาหนึ่งลูกนะครับนะนะถือว่า เป็นราคาที่เจ้ามองว่านะครับนะ เอ็น เค มูล่าน่าจะนะครับได้เปรียบในบ้านแล้วก็บุกใส่นะครับนะทีนี้ไปดูราคา แฮนดิแคปแล้วก็ราคาพูกันบ้างนะครับราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่ นะครับครึ่งครบลูกจ่ายน้ำ เอ็น เค มูล่า หนึ่งจุดแปดศูนย์ จ่ายให้ทีมเยือนนะครับ ทาเบอร์เซอร์ซาน่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปนะครับไหลไปที่ราคาหนึ่งลูกจ่ายน้ำ เอ็น เค มูล่า หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะจ่ายให้ทีมเยือนเทอร์เบอร์ซาซาน่านะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะไปดูราคาพู ราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้า เอ็น เค มูล่าชนะนะครับจ่าย หนึ่งจุดห้าเจ็ด ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ถ้าเทอร์โบเซอร์ซาน่าชนะจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือราคาพูที่เปิดออกมาส่วนราคาไหลนะครับของราคาพูนะครับปัจจุบันเปิดนะครับนะ มาที่ถ้า เอ็น เค มูล่าชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ และถ้า เอ็น เค นะครับทาโบเซอร์ซาน่าชนะจ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับเราเห็นอะไรจากราคาครับอ่าเห็นว่าเจ้าให้ความสำคัญกับนะครับเจ้าบ้าน เอ็น เค มูล่าโดยการปรับราคาพูลดลงแล้วก็ปรับราคาแฮนดิแคปเพิ่มขึ้นนะครับนะซึ่งนะราคา แฮนดิแคปหนึ่งลูกแล้วจ่ายพู หนึ่งจุดห้าศูนย์ นี่เป็นราคาที่จะชนะราคาแฮนดิแคปไปได้นะครับนะพร้อมกับนะครับปรับพูเสมอเพิ่มขึ้นเจ้าอาจมองว่าคู่นี้จะไม่เสมอครับพร้อมกับปรับนะพูของทีมเยือนทาบอเซอร์ซาน่าเพิ่มขึ้นนะครับนะเพราะเจ้ามองว่าวันนี้เธอเอ็นเคมูล่าจะเป็นฝ่ายนะครับนะบุกใส่และเอาชนะราคาเลทนะครับแฮนดิแคปหนึ่งลูกไปได้นะครับนะตามราคาเลยนะครับนะ ในราคาแบบนี้ก็เขียนไว้ในหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองของแอดมินด้วยนะครับนะ ซึ่งผมนะมั่นใจนะครับวันนี้ว่านะครับนะ เอ็น เค มูล่าด้วยฟอร์ม นะครับด้วยฟอร์มนะที่ดีกว่าอันดับที่ดีกว่านะจะเปิดบ้านเอาชนะนะครับเทอร์บอเซอร์ซนาไปได้นะครับด้วยสกอร์อย่างน้อยเลยคือ สองศูนย์ เพื่อกิน rate ราคา หนึ่ง ลูกนะครับนะซึ่งเราก็สามารถอุ่นใจได้ว่าเรามีสองประตูอยู่ในกระเป๋าแน่นอนนะครับซึ่งสายสกอร์สูงอย่างเรานะครับเรารอราคานะครับครึ่งแรกที่ราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าครึ่งแรกไม่มานะครับเราอาจได้ย้ำราคา หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับนะซึ่งเราต้องการสองประตูเป็นอย่างน้อยเพื่อกินราคานี้นะครับนะซึ่งนะเป็นข้อได้เปรียบของการเล่นสูงแรกนะครับนะตามกฎของกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับนะเพื่อทำกำไรในแต่ละวันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ vip วันนี้นะผมนะให้ไปที่ เอ็น เค มูล่านะครับนะรอราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับนะ อีกครั้งครับถ้าท่านใดสนใจนะครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะจากผมแล้วก็พี่ๆทีมงานเสือสี่สิบห้านะครับนะรวมทั้งนะอยากเข้ากลุ่ม vip ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะให้แอดไลน์ไปที่นะครับ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง LONG-PEN-YING นะครับนะย้ำอีกครั้งครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม vip ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมกับรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเอาไว้ลงทุนในแต่ละวันให้แอดไลน์ไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วบอกมาจากช่อง LONG-PEN-YING นะครับท่านจะได้เข้ากลุ่ม vip ฟรีทันทีนะครับนะก่อนจากการวันนี้ก็ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ